ประมาณสองวัน
โอเคครับ นี่นี่ถ่ายแล้วผมมีคำถามแรกครับ
ตีเจ็บมือกูเลิกเลย
ทรงผมเซ็ตเซ็ตนานเนี่ย
เอาเอาจริงๆอ่ะถามถาม
มีคำถาม เจ็ดร้อยห้าสิบบาทได้กี่แม็ก
เจ็ดร้อยห้าสิบอะแถลงเลยครับเจ็ดร้อยห้าสิบที่อะไร
เฮ้ยอันนี้ เอาจริงๆเลยนะตอบจริงเลยนะ มันไปยืมพวกคุณน่ะแล้วผมต้องไปจ่ายให้เปล่าและอีกอย่างหนึ่งมันไม่ได้มายืมผมอ่ะผมก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะผมก็แบบอืม
ไอ้เหี้ยนัทไอ้เหี้ยนัทนี่แม่ฉัน
แบบคนนู้นยืมคนนู้นสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยอันนี้ผมไม่รู้นะ
ไอ้เหี้ย
แล้วจ่ายแทนทำไมอ่ะ
ไม่ได้จ่ายแทนผมมานั่งยิ้มสบาย
มีมีคำถามอะไรไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาต้องไปแล้วครับ
กี้มึงบอกว่าอะไรนะผมผมใช่ไหม
เออฮะ
สามวินาทีเสร็จ
เหรอครับ
อ่ะ
อ๋อ
สาธิตได้ไหมสาธิต
ใช้ไปกี่กระปุก
อืมแว็ก
ไว้ของอะไรอะ
แว็กรองเท้า
ยี่ห้ออะไรครับแบ็คยี่ห้ออะไรครับ
แว็ก ล้วงมาไปขยุ่มขยุ่ม
แบ็คยี่ห้ออะไรยี่ห้ออะไร
หยิบไป present present
ครับ
แว็กแว็กแว็ก
แบ็คยี่ห้ออะไร
อ่า
อ่า ว่างๆก็ซื้อแอมเวย์ได้
ขายของเลยนะ
เออเอ้ยมีมี
อ่า
ไอ้เหี้ยมีจริงๆนี่
ไม่ว่าจะคำถามไหนมันจะมันจะย้อนมาที่ตัวตลอดเลยอ่ะ
นี่นี่นี่ กูแอบเห็นนี่นี่นี่ก็แอมเวย์ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ
ใช่
อ่า
แล้วคนคนหาลูกสมุนเลย
เป็นเครือข่ายกัน
ไอ้ไงนี่กูดูปุ๊บกูรู้เลย
มีแววนักธุรกิจเหมือนกันไง
ไอ้เหี้ยรู้อีกว่าดาวไลน์
จ้ะมีแววนักธุรกิจเหมือนกัน
ไม่ใช่กูเห็นรูปไอ้เหี้ย
อ้าวโถ
มีแววจะมีลูก
เอออ้าว
เป็น upline เขาหรือเปล่า
ไม่ใช่ ไอ้สัตว์มึงจะเป็น
อืม
downline กูไหมล่ะ
ไม่เอา
เออไอ้เหี้ยพูดมาก
พอดีแล้วกูตามมึงเนี่ยโอ้ปั่นยอดกระจุยมัน
เอาโอเคก็ อ้าวไอ้เหี้ยข้างหลังมีอะไรกันวะ โอเคโอเคก็เรียก
เอาเสร็จงานแล้วเดี๋ยวไปพูดปล่อยได้ ไปกินสตาร์บัคกัน
โอ้
ถ้าไม่กินสตาร์บัคจะทำข้อสอบไม่ได้ จำไว้จำไว้
เอาไอ้เหี้ยแล้วกูมีธุระเนี่ยไอ้สัตว์โอ้โหไม่ต้องไปปิ่นเกล้าอีก
การบ้านต้องทำที่สตาร์บัคที่แม็กที่ เค เอฟ ซี จำไว้จำไว้
เออกูเคยกูเห็นประจำไอ้เหี้ยจริงมัน
ถ้าไม่ทำที่นี่จะสมองจะคิดไม่ออกแม็กยิงก็ช่วยมึงไม่ได้
มึงต้องไปแบบ เขาเรียกว่า
แบรนด์ก็เท่านั้นแหละปีต้าก็ช่วยอะไรมึงไม่ได้
แม้แต่ไปเรียนพิเศษพิเศษที่อะไรมึงก็ต้องไปแม็ก
อ่ะมันแน่นอนดิ
ซื้อน้ำมาแก้วหนึ่งเลย
ฟุตคง food court กูเห็นไอ้เหี้ยวันนี้กูนั่งแดกข้าวไอ้เหี้ยยูนี่ดูต้องคิดอย่างนี้เหี้ยอะไรมันไหนวะใครอยู่กับกูวะ ไอ้เหี้ย ต้องถามนี่นายพลนี่ใช่ไหมมันมันพูดอะไรกันยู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 ต้องคิดยูไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหนักข้างๆอ่ะตอนแดกข้าวอ่ะ
ออกมาด้านนอกนะคะ เดี๋ยวเขาจะเคลียร์ห้องแล้ว
โอเคครับอ้าวโดนไล่ครับ
โดนไล่
จะเคลียร์กับเขาก่อนใช่ไหม
โอเคครับพี่โจ๊ก
ของ